สวัสดีครับ มาพบกับกระผมอีกแล้วเช่นเดิมและเช่นเคยทางช่องนักสะสมอารมณ์ดีนะครับ ในคลิปนี้จะมาประกาศรับซื้อเหรียญนะครับ หรือว่าตามหาเหรียญนั่นเองนะครับ ในคลิปนี้ผมให้ราคาแพงเหรียญละ 5,000 บาทสูงสุดกันเลยทีเดียวนะครับ ในคลิปนี้เหรียญที่ผมอยากจะได้นั้น เป็นเหรียญชนิดราคา 2 บาทในสมัยรัชกาลที่ 9 สีทอง ปีพ.ศ. 2553 นะครับ ย้ำเลยนะครับว่าต้องเป็นปีพ.ศ. 2553 ด้วยนะครับ แต่ก็อยากจะขอให้ชมคลิปให้ละเอียดไปอย่างช้าๆ จะได้รู้เป็นอย่างดีว่าผมต้องการแบบไหนนะครับ เพราะว่าเหรียญ2 บาทปีพ.ศ. 2553 นี้นะครับ มีทั้งแบบหาง่าย แบบที่ยังไม่มีราคาและแบบที่ผมตามหาในคลิปนี้นะครับ ภาพแรกที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่นะตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ ก็คือทางด้านหน้าของเหรียญ2 บาทปีพ.ศ. 2553 นะครับ ก็จะมีลักษณะดังนี้นะครับ และก็ทางด้านหลังของเหรียญนั้นก็จะมีลักษณะแบบนี้นะครับ แต่ว่าทั้งทางด้านหน้าของเหรียญและก็ทางด้านหลังของเหรียญที่ผมได้ขึ้นให้ชม ภาพแรกนี้นะครับ ยังเป็นแบบหาง่ายปกติยังไม่มีราคาผมยังไม่รับซื้อนะครับ ส่วนแบบที่ผมจะรับซื้อนั้นมีจุดสังเกตนะครับ มีจุดสังเกตความแพงนะครับ ส่วนจะเป็นแบบไหนอย่างไรเดี๋ยวผมก็จะได้ขึ้นภาพให้ชม แล้วก็อธิบายให้ฟังก็แล้วกันนะครับ มาชมทางด้านหน้าของเหรียญก่อนนะครับ จุดสังเกตนั้นให้สังเกตจุดไข่ปลานะครับ จะชิดขอบนะครับ จุดไข่ปลานั้นจะชิดขอบเหรียญนะครับ ต้องชิดแบบนี้นะครับ ดังภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ แล้วก็มาดูทางด้านหลังของเหรียญนะครับ ก็เช่นเคยครับ อันดับแรกสังเกตจุดไข่ปลาก่อนนะครับ ก็จะชิดขอบเช่นกันนะครับ แล้วก็ให้สังเกตหางของเลข2ไทยนะครับ หางของเลข2ไทยนั้นจะชิดติดกับฐานของเจดีย์เลยนะครับ ดังภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมอยู่ณตอนนี้ทางหน้าจอนะครับ หากใครมีตามนี้นะครับ ถ้าสภาพของเหรียญนั้น ผิวเหรียญงดงามสวยๆเดิมๆ ผมให้เหรียญละ 5,000 บาทนะครับ แต่ถ้าว่าสภาพความสวยของเหรียญหย่อนสวยลงมาอีกนะครับ ราคานั้นก็จะลดหย่อนลงมาตามสภาพความสวยของเหรียญตามลำดับนะครับ หากใครมีก็ด่วนด้วยนะครับ ผมมีปิดรับซื้อด้วยนะครับ ถ้าหากว่ามีนั้นนะครับ ก็สามารถแอดไลน์มาตามนี้ได้เลยนะครับ นี่ก็คือช่องทางการติดต่อนะครับ เป็น ID Line และก็ QR Code Line นะครับ ย้ำอีกทีนะครับ ทางด้านหน้าของเหรียญนั้น ให้สังเกตจุดไข่ปลาจะชิดขอบเหรียญนะครับ ดังภาพนะครับ และก็ทางด้านหลังของเหรียญนั้น จุดไข่ปลาก็จะชิดขอบเช่นกันนะครับ และก็หางของเลข2ไทยนั้น ก็จะชิดติดกับฐานของเจดีย์นะครับ เห็นไหมครับ ชิดเลยนะครับ ดังภาพที่ผมได้ขึ้นให้ชมณตอนนี้นะครับ หากว่ามีนะครับก็แอดไลน์มาได้นะครับ ตามช่องทางที่ผมได้ขึ้นให้ไว้บนหน้าจอเมื่อสักครู่นี้นะครับ